รอชะลอก่อนก็ได้ชะลอก่อนก็ได้รอชะลอก่อนนักกีฬากำลังจะรับดอกไม้ มาเลยตัดมาเลย แป้งมาเลยตรงนี้เลย
รับเหรียญนะครับก็ชาวหนองคายทั้งมวลครั้งหนึ่งเราก็ไปร่วมทางในการที่จะส่วนประชาจังหวัดหนองคายด้วยแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วน คุณพ่อคุณแม่ของน้องบีนะครับแล้วก็ แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักเด็กๆนักเรียนนักศึกษาจาก โรงเรียน การกีฬาใช่ไหมของอบจ.พี่น้องที่เคารพครับ คงเป็นความภาคภูมิใจ ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวของน้องของตัวน้องเพียงอย่างเดียวเหมือนที่ทางพิธีกรได้นำเรียนเราสักครู่
ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงดูลูกจนประสบความสำเร็จทางด้านการกีฬาในวันนี้ ในส่วนของสมาคมกีฬาจังหวัดหนองคาย ซึ่งผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่ส่งเสริมการกีฬาในพื้นที่จังหวัดหนองคาย เมื่อเราทราบข่าวว่าการกีฬาในหลายประเภทที่ประสบความสำเร็จ ก็พยายามที่จะนำสิ่งที่ประสบความสำเร็จมาต่อยอด มาเป็นจุดแรงดลบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดหนองคายเขาได้นำเป็นตัวอย่าง เพื่อที่ได้เป็นแนวทางในการฝึกซ้อมแข่งขันกีฬาที่ได้ประสบความสำเร็จเช่นพี่บีของเขาในวันนี้
ส่วนหน่วยทุกๆหน่วยงานเลยค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากนะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ตอนนี้ก็ตื่นเต้นยังไม่สั่นยังไม่หายสั่นเลยค่ะ หนูก็ มีกำลังใจที่จะไปซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งโอลิมปิกเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ รู้สึก ค่ะขอบใจมากๆค่ะ และหนูก็จะกลับไปทำหน้าที่ตั้งใจซ้อมเพื่อที่จะ คว้าเหรียญโอลิมปิกมาให้พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายให้ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ